สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ ตัวแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่ตัว AOT นะคะ AOT นี่ก็ไตรมาส 1 ออกมานะคะกำไรต่ำกว่าคาดนะคะ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,913 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.7% year on year นะคะ แต่ก็ต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ 4,335 ล้านบาทนะคะ รายได้โต 8.7% นะคะ โดยหลักๆก็คือมาจากการ กิจการการบินนะคะ โต 7.8% แล้วก็รายได้ที่ไม่ได้มาจากกิจการการบินนะคะ อีก 10.1% ต้นทุนโตนะคะ รวมแล้วเนี่ยโตขึ้น 11.9% แต่ที่เพิ่มมากที่สุดก็คือรายจ่ายอื่นที่โตถึง 30.7% นะคะ ดอกเบี้ยจ่ายลดลง 12.5% แล้วก็มีกำไรจาก อัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นนะคะ 84.4% 86.4% อันนี้เทียบค่าเงินบาทเทียบค่าเงินเยนที่แข็งขึ้นนะคะ ส่วนในปี 58 เนี่ยภาพเราก็มองเหตุการณ์จากการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยปรับตัวลง ในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาหมายถึงในปี 57 นะคะ จนถึง เดือนตุลาคมถึง ธันวาคม 57 เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวนะคะ ก็มีเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ โดยตัวเลขในเดือนมกราคมนะคะ ผู้ใช้สนามบินเนี่ยโต 17.7% นะคะ แล้วก็ในช่วงกุมภาพันธ์นะคะตั้งวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 เนี่ยก็โต 20.4% ฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ รวมถึงจำนวนเที่ยวบินในเดือนมกราคมและ 1-19 กุมภาก็โตขึ้น 8.7% และ 12.5% ด้วยนะคะ ส่วนการให้ส่วนลดค่า landing แล้วก็ parking ปีนี้เนี่ยจะเหลือเพียง 10% จากปีก่อนที่ 20% นะคะจะเป็นการช่วยในเรื่องรายได้ที่ดีขึ้น การแข่งขันในอุตสาหกรรมการบินนะคะ ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและการเดินทางของสายการบินให้มากขึ้น ก็ส่งผลบวกให้รายได้แล้วก็ ไปยังรายได้นะคะ แล้วก็ส่วนแบ่งรายได้ผลประโยชน์ก็จะเติบโตตามไปด้วยนะคะ ในปี 58 นี้ก็ยังมองว่า ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 290 บาทนะคะ แนะนำขายนะคะ ตัวต่อไปเป็น KTC นะคะ KTC เนี่ยก็ ตั้งเป้าสินเชื่อเนี่ยปีนี้โตได้อีกนะคะ 10% นะคะ โดยการเติบโตส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อบุคคลนะคะ โดยปีนี้จะรุกต่างจังหวัดมากขึ้น แล้วก็ใช้แคมเปญทางด้านการตลาดเพิ่ม มากขึ้นด้วยนะคะ เพื่อให้ไปถึงเป้าที่ตั้งไว้นะคะ ในปี 2558 เนี่ยนะคะ KTC ไม่น่าจะมีการตั้งสำรองพิเศษนะคะ โดยมีการตั้งสำรองปกติเพียงอย่างเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็มองว่าค่าใช้จ่ายด้านการตลาดที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มฐานลูกค้าเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามานะคะ ใน ส่วนของปี 58 ทางฝ่ายปรับเพิ่มประมาณการกำไรสุทธิขึ้น 15% นะคะ เป็น 2.2 พันล้านบาท แล้วก็ตัวอันนี้เป็นผลจากการปรับตัวการตั้งสำรองนะคะ จากการปรับตัวราคาพื้นฐานการปรับ กำไรสุทธิเนี่ยเราก็เลยปรับราคาพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 88.5% แต่ราคาหุ้นปัจจุบันก็เกินพื้นฐานนะคะ ยังแนะนำขายนะคะ ตัวต่อมาคือ Mac Group นะคะก็ยังมองว่ากำไรโตได้นะคะแต่ถูกกดดันจากการบริโภคตามต่างจังหวัดนะคะ อัตราการโตของยอดขายเนี่ยถูกกดดันจากการเติบโตของยอดสาขาเดิมที่ติดลบนะคะสูงถึง 8.1% ในขณะที่ยอดขายรวมโตขึ้นมากนะคะแต่มาจากการทำโปรโมชั่นแล้วก็การส่งเสริมการขายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมองว่าได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นจากค่าเช่าแล้วก็ค่าเสื่อมราคานะคะ จึงทำให้ปี 2557 เนี่ยกำไรลดลงนะคะแต่สำหรับปี 2558 เนี่ยทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรลง 9.2% นะอยู่ที่ 840.2 ล้านบาทนะคะโดยที่ก็แสดงการเติบโต 18.1% year on year สาเหตุหลักๆที่ปรับกำไรลงนะคะก็คือมาจากภาวะ การบริโภคนะคะโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดที่ยังคงฟื้นตัวช้าจากราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำแล้วก็ภาระหนี้สินครัวเรือนที่ยังสูงนะคะ ทางฝ่ายประเมินอัตราการเติบโตของยอดขายเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่สูงมากนักนะคะที่ประมาณ 14.7% โดยค่า Same Store Sales Growth เนี่ยอยู่ที่ 3% นะคะแล้วก็ยอดขายการเสนอขายการขยายสาขาอีก 70 แห่งในไทยเนี่ย รวมถึงการคาดการณ์ภาวะการบริโภคจะดีขึ้นในปีจากปี 57 นะคะก็ทำให้การแข่งขันจะไม่รุนแรงเท่าปีก่อน ก็ทำให้ มองว่า กำไรอัตรากำไรสุทธิเนี่ยจะเติบโตมาที่ประมาณ 21.7 21.1% นะคะจากปี 57 ที่ 20.5% นะคะ เราปรับในส่วนของตรงนี้เราปรับราคาเนื่องจากมีการปรับราคาพื้นฐานลงนะเป็น 18.9 บาทต่อหุ้นนะแต่เนื่องจากราคานี้ยังมี capital gain ที่ค่อนข้างดีก็คงแนะนำซื้อนะคะจากกลยุทธ์อันนี้ที่การเติบโตของสาขาที่มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะคะบวกกับตัวอัตราผลตอบแทนในครึ่งปีหลังของปี 57 เนี่ยอยู่ที่ 2.7% นะคะ อีกตัวหนึ่งคือตัว TOG นะคะ TOG นี่ก็มีกำไรในปี 57 ตามคาดนะคะแล้วก็ปี 58 ก็ยังมองว่ากำไรโตได้ต่อเนื่องนะคะโดยมีกำไรสุทธิปี 57 อยู่ที่ 203 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 31.8% year on year และเท่ากับที่คาดไว้นะคะ รายได้โต อยู่ที่ 12.4% นะคะจากการขายเลนส์พลาสติกธรรมดาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในด้านต้นทุนปรับตัวขึ้น 7.8% นะคะมีการควบคุมต้นทุนแล้วก็การเพิ่มกำลังการผลิตในส่วนของการหล่อเลนส์และเคลือบเลนส์นะคะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยลดลง Gross Margin เพิ่มขึ้นนะคะจาก 21% มาเป็น 24.2% นะคะแล้วก็ถ้าไม่รวมรายการพิเศษเนี่ยอัตรากับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยกำไรก็ตั้งโตต่อเนื่องนะคะ 61.7 61.1% year on year แล้วก็ประกาศจ่ายเงินปันผลครึ่งปีหลัง 23 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ทั้งปีก็จ่าย 35 สตางค์นะคะจะ XD วันที่ 7 เมษายนนี้นะคะสำหรับปี 58 เนี่ยแนวโน้มคาดการณ์ยังมีทิศทางการเติบโตของรายได้ที่ดีอยู่นะคะก็ จากSpecsavers นะคะซึ่งเป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็เป็นลูกค้ารายใหญ่บวกกับลูกค้าใหม่นะคะโดยโฟกัสในกลุ่ม AEC นะคะ ปีนี้กำลังการผลิตของการหล่อเลนส์มาตรฐานและเลนส์กันกระแทกก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ 5% แล้วก็ 5-10% ตามลำดับซึ่งจะช่วยทำให้ Gross Margin ดีขึ้น แต่ก็จะไม่ได้กว้างมากเหมือนในปี557นะคะประกอบกับบริษัทร่วมทุนทั้ง3แห่งก็มีทิศทางที่ดีขึ้นก็น่าจะรับรู้กำไรได้มากขึ้นเช่นกัน ราคาพื้นฐานนะคะ มองไว้7บาทนะคะแนะนำถือนะคะ มีหุ้นเข้าใหม่ในวันนี้นะคะ S11 นะคะทำธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะก็จะมีได้มีการเสนอขาย IPO ไปทั้งหมด80ล้านหุ้นที่ราคา 5.30 บาทนะคะทุนชำระหลัง IPO อยู่ที่613ล้านหุ้นนะคะ เงินจาก IPO จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็ขยายกิจการนะคะแล้วก็ดำเนินธุรกิจสินเชื่อ เช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะคะตั้งเป้าการเติบโตไม่ต่ำกว่าตลาดนะคะแล้วก็รักษาการตั้งสำรองได้ไม่เกิน 10% นะคะแล้วก็ปกติไม่เกิน ในภาวะปกติ 10% แล้วก็ไม่เกิน 15% ในภาวะไม่ปกตินะคะ มาในส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของ News นะคะก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะตัวแรกในตัว M นะคะ ประกาศกำไร quarter 4นะที่650ล้านบาทเพิ่มขึ้น 20% year on year แล้วก็ 24% Q on Q นะคะกำไรออกมาก็ดีกว่าคาดนะคะมาจาก margin ที่ดีกว่าคาดนะคะรวมทั้งค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ปกติด้วยแล้วก็ขณะที่ปี 2557 เนี่ย กำไรอยู่ที่ 2,042 ล้านบาทนะคะทรงตัว year on year นะคะ ยอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ 10% year on year แล้วก็ 3% Q on Q นะคะ margin สูงถึง 66.6% จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นแต่ SG&A ก็คาดว่าเพิ่มขึ้นเพียง 5% นะคะแต่ลดลง 2% Q on Q บริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ1บาท ต่อหุ้นนะคะสำหรับผลประกอบการขึ้นปีหลังขึ้น XD วันที่30เมษายนนะคะจ่ายวันที่21พฤษภาคมนะคะ แนะนำถือนะคะราคาพื้นฐาน62บาท ตัว HANA นะคะก็ปี 2557 ก็ประกาศกำไรออกมา 3,405 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 48% year on year ซึ่งดีกว่าคาดนะคะ มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น 20% นะคะ margin เพิ่มขึ้นเป็น 13.5% จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะ ประกาศจ่ายเงินปันผล1บาทนะคะขึ้น XD วันที่6มีนาคมนะคะแล้วก็จ่ายปันผลวันที่12พฤษภาคมแนะนำถือราคาพื้นฐาน42บาทนะคะ อีกตัวหนึ่งคือตัว MFEC นะคะก็กำไรออกมา quarter 4เนี่ยอยู่ที่67ล้านนะคะเพิ่มขึ้น 20% year on year แล้วก็ 17% Q on Q นะคะกำไรที่ประกาศมาเนี่ยก็ต่ำกว่าคาดไป 7% ขณะที่กำไรทั้งปีเนี่ย ปี57นะคะเพิ่มขึ้น 16% อยู่ที่270ล้านบาท แม้ว่า margin จะดีกว่าที่คาดไว้มากนะคะที่ 21.7% แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะมากกว่าที่คาดรวมถึง ตัวอัตราภาษีจ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะบริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ50 สตางค์สำหรับผลการดำเนินงานทั้งปี 2557 นะขึ้น XD 27 เมษายน แล้วก็จ่ายวันที่ 15 พฤษภาคม คิดเป็นยิวที่ค่อนข้างดีนะคะ 5.8% นะคะ ก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 9.80 บาทนะคะ ในข่าวต่อไปคือ DCC นะคะ DCC ก็มองว่า ยังไม่มั่นใจในเรื่อง demand นะคะ ทางฝ่ายตั้งเป้ารายได้เนี่ยโต 5% นะ โดยคาดปริมาณขายเติบโต 3% แล้วก็จากตัวราคาขายเพิ่มขึ้น 2% ทั้งนี้ยังต้องรอดูการฟื้นตัวของตลาดล่างก่อนนะคะ เพราะว่า ภาวะเกษตรยังไม่ฟื้นตัว แต่ทางบริษัทก็จะเพิ่มสินค้า ตลาดกลางเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะคะทำให้ราคาขายเพิ่ม ยังไม่มั่นใจต่อแนวโน้มของรายได้มากนักนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเราก็มองว่า margin น่าจะดีขึ้นหลังจากต้นทุนพลังงานลดลงนะคะโดยราคาน้ำมันลดลง แล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วยนะคะ ทางฝ่ายคาด net margin เนี่ยดีขึ้น ให้จะทำให้กำไรเติบโตประมาณ 16% นะคะ ราคาหุ้นนะคะอยู่ที่ 10 16 เท่าที่ PE 25 ของปี 2558 เนี่ย เทียบกับในอดีตที่ประมาณ 14-15 เท่านะคะ โดยยังมีความไม่แน่นอนของแนวโน้มรายได้อยู่ จึงแนะนำขายนะคะ ราคาพื้นฐาน 4.90 บาทนะคะ BANPU นะคะ ผู้บริหารวางแผนที่จะเอาธุรกิจไฟฟ้าเข้าตลาดนะคะ ปี 2558 เนี่ยมองแนวโน้มราคาถ่านหินก็ยังถูกกดดันจากภาวะอุปทานส่วนเกินนะคะ ทางBANPUจึงยังคงเป้าหมายการผลิตถ่านหินใกล้เคียงกับปีก่อนที่ราว 45 ล้านตันนะคะ ในเหมืองของออสเตรเลียและก็อินโดนีเซีย แล้วก็ยังจะคงควบคุมต้นทุนการผลิตนะคะ แต่คาดว่าจะทยอยเริ่มดำเนินการโรงไฟฟ้าของหงสา 1 หน่วยจากทั้งหมด 3 หน่วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผลประกอบการยังดีอยู่นะคะ ในช่วง 3 ปีข้างหน้าเนี่ยคาดว่าจะเห็นกำลังการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะ เกือบเท่าตัวนะคะ อยู่ที่ 1,049 เมกะวัตต์นะคะ ณ สิ้นปี 57 เนี่ย ก็จะเป็น 2,253 เมกะวัตต์นะคะ จาก 1,049 เมกะวัตต์ในปี 57 เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 2,253 เมกะวัตต์ในปี 60 นะคะ อันนี้ก็คือมีจากหลายส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือหงสา 751 เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็โรงไฟฟ้าในจีน ขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อีก 452 เมกะวัตต์ แล้วก็ยังมีส่วนเพิ่ม ที่จะมีการเปิดประมูล PDP ของในประเทศด้วยนะคะ แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 37 บาทนะคะ ตัวบางจากนะคะ ก็วางงบลงทุน 6 ปีข้างหน้าเนี่ยที่ 90,000 ล้านนะคะ ผู้บริหารก็มองว่า 56% เนี่ยจะเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่นะคะ เช่นธุรกิจผลิตและสำรวจปิโตรเลียมนะคะ แล้วโรงไฟฟ้า แล้วก็ธุรกิจเชื้อเพลิงชีวภาคนะคะ โดยก็จะผลักดันกำไร ก่อนอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ภาษีเนี่ยเป็น 2.5 หมื่นล้านนะคะในปี 63 หรือโตประมาณ 2 เท่า ถ้าเทียบกับปี 58 นะคะที่เราตั้งเป้าไว้ที่ 1.04 หมื่นล้านนะคะ ปัจจัยหนุนในปี 58 ก็คือยังมาจากตัวโรงกลั่นที่เดินเครื่องมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาจากการรับรู้โรงไฟฟ้าแสงพลังงานแสงอาทิตย์นะคะทั้ง 3 เฟสเข้ามานะคะแล้วก็มีการรับรู้การดำเนินงานของนิโดนะคะที่คาดว่าจะผลิตราว 3,300 บาร์เรลต่อวันนะคะ ตัวบางจากเราก็ยังคงแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 36 บาทนะคะ ในส่วนของตัว HMPRO นะคะกำไรปี 57 ก็เป็นไปตามคาดนะคะ อยู่ที่ 3,313.3 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 8% year on year นะคะ โดยได้รับอานิสงส์จากยอดขายที่โตขึ้น 19.9% มาจากการเติบโตของยอดสาขาเดิมนะคะ หรือ Same Store Sales Growth อยู่ 5% แล้วก็สาขาใหม่ที่เพิ่มขึ้น อีก 9 สาขานะคะ ตัว HMPRO เนี่ยประกาศจ่ายเงินปันผล รอบปี 2557 เนี่ยทั้ง 2 รูปแบบนะคะ ก็คือจ่ายเป็นหุ้นปันผลนะคะ 15 หุ้น ต่อ 1 หุ้นปันผล แล้วก็จ่ายเงินที่เป็น cash นะคะ 0.0733 บาทต่อหุ้นนะคะขึ้น XD วันที่ 17 เมษายน แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน 10 บาท 10 สตางค์นะคะ ตัว BCH นะคะ Bangkok Chain Hospital นะคะกำไร quarter 4 ออกมาอยู่ที่ 143.92 ล้านบาท ดีกว่าที่คาดไว้ที่ 133 ล้านบาทนะคะถึงแม้ว่าจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นก็ตามนะคะ แต่ในโดยรวมก็คือมีรายได้ที่เพิ่มเข้ามาในตัวโรงพยาบาล WMC หรือ World Medical Center นะคะ ปี 2557 ก็ประกาศกำไรทั้งสิ้นเนี่ย 521.87 ล้านบาท ลดลง 10.75% year on year มีการยกเลิกประกันสังคมที่โรงพยาบาลศรีบุรินทร์นะคะ ก็เลยทำให้รายได้เนี่ยเติบโตไม่มากนักนะเพียง 12.7% แต่ก็ต้นทุน ที่ยังสูงของ WMC ก็เลยทำให้กำไรลดลงนะคะสำหรับปี 58 เรามองกำไรมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่า WMC ก็น่าจะมีทิศทางในเรื่องของผู้ป่วยต่างชาติเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลได้รับการรับรองมาตรฐาน JCI จากสหรัฐอเมริกานะคะก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีที่ดึงผู้ป่วยเข้ามา ก็จะทำให้ตัว Margin ดีขึ้นด้วย คาดกำไร 674 ล้านบาท โตขึ้น 29% year on year แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 9 บาท 50 สตางค์ ตัว ของ B ตัวบางกอกเชนประกาศจ่ายเงินปันผล 0.07 บาทต่อหุ้นนะคะ XD 30 เมษายน 2558 อีกตัวหนึ่งคือตัว SIM นะคะกำไร quarter 4ลดลงมากนะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะคะ แล้วก็ประกาศจ่ายเงินปันผล 3 สตางค์นะคะยังไม่ได้ประกาศวัน XD นะคะออกมากำไร quarter 4เนี่ยอยู่ที่ 71.86 ล้านบาท ลดลง 52.72% year on year แล้วก็ 52.61% Q on Q นะคะหลักๆก็คือ มาจากการตัวขาย Big Lot ให้กับตัว DTAC นะคะซึ่งการขาย Big Lot นี้ก็ทำให้ Margin ค่อนข้างแคบนะคะแล้วก็มีการลดราคา ในสินค้าล้าสมัยลงด้วยทำให้โดยรวมแล้ว Margin ต่ำกว่าในไตรมาสอื่นๆค่อนข้างมากนะโดยรวมกำไรสุทธิออกมา710ล้านบาทนะลดลง 11.93% year on year นะแม้ว่ารายได้จะโตถึง 20.8% ก็ตามนะคะแต่เนื่องจากมีการแข่งขันในธุรกิจของสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มีการจำหน่าย Big Lot ที่ราคาต่ำ รวมทั้งขายสินค้าราคาสินค้าล้าสมัยที่ราคาถูกก็เลยทำให้ Margin โดยรวมแคบลงนะ Gross Margin ลดลงจาก 24.86% มาอยู่เพียง 21.23% นะคะอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้กำไรลดลงนะคะปี 58 เราก็มองกำไรมีทิศทางที่จะดีขึ้นนะคะตั้งเป้าการขายโทรศัพท์มือถือประมาณ 5.2 ถึง 5.3 ล้านเครื่องจากปี 57 ที่ 4.7 ล้านเครื่องนะคะก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 3.90 บาทนะคะ มาในกลุ่มของ sector นะคะของ auto นะคะก็สอทนะคะก็ เผยยอดผลิตเดือนมกราคมนะคะอยู่ที่ 166,260 คันนะคะเพิ่มขึ้น 2% year on year นะคะหรือถ้าเทียบ month on month ก็ 8% นะคะได้การเติบโตตลาดส่งออกชดเชยการหดตัวของในประเทศนะคะโดยสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ 64% ต่อ 36% สำหรับในปี 58 นะคะสอท.ปรับลดเป้ารถยนต์นะคะจากเดิม 2.2 ล้านคันมาเป็น 2.15 ล้านคันหลังกำลังซื้อในประเทศยังชะลอตัวอย่างไรก็ตามยังเติบโต 14% year on year โดยแบ่งเป็นการผลิตเพื่อขายเนี่ย 0.95 ล้านคันนะแล้วก็ผลิตเพื่อการส่งออก 1.2 ล้านคัน เราก็แนะนำ ลงทุนเท่ากับตลาดนะคะในกลุ่มยานยนต์แล้วก็มองแนวโน้มผลการดำเนินงานฟื้นตัวตามภาคการผลิตของอุตสาหกรรมโดย top pick ของเราก็คือ AH นะคะหรือ Apico High-Tech ราคาพื้นฐาน 17.60 บาทนะคะ ปิดประชุมนะคะ